สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆมาพบกับคุณครูฟิล์มนะคะ วันนี้เป็นวันพุธที่ 8 เดือนธันวาคม พศ 2564 ค่ะ เมื่อวานนี้เด็กๆเนี่ยได้ไปเรียนรู้กับคุณครูอองใช่ไหมคะ ไหนใครจำได้บ้างเอ่ยว่าคุณครูอองเนี่ยสอนเรื่องเกี่ยวกับอะไรเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอก เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เมื่อวานนี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับฤดูหนาวแล้วก็ไฟฟ้าสถิตใช่ไหมคะ ซึ่งข้างในคลิปวิดีโอเนี่ยคุณครูอองก็พาเด็กๆเนี่ยได้ไปทำการทดลองเกี่ยวกับไฟฟ้าสถิตไปแล้ว แต่สำหรับวันนี้คุณครูฟิล์มจะพาเด็กๆเนี่ยมาเรียนรู้เรื่องใหม่กันค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยคุณครูฟิล์มต้องขอบอกก่อนว่าในช่วงฤดูหนาวแบบนี้จะมีอากาศที่เย็นลงอย่างรวดเร็วค่ะเด็กๆ จนทำให้อุณหภูมิในร่างกายของเด็กๆเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกัน ซึ่งอาจจะทำให้ร่างกายของเด็กๆเนี่ยมีการป่วยได้ง่ายขึ้นค่ะเด็กๆ โดยโรคที่เราจะพบในช่วงฤดูหนาวเนี่ยคุณครูฟิล์มจะยกตัวอย่างมาแค่ 4 โรคค่ะเด็กๆเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะเด็กๆว่า 4 โรคเนี้ยจะมีโรคอะไรบ้างที่เราจะพบในช่วงฤดูหนาว อย่างแรกเลยโรคแรกเลยโรคที่ 1 ค่ะเด็กๆนั่นก็คือโรคไข้หวัดนั่นเองค่ะเด็กๆฤดูอื่นเป็นไข้หวัดได้ไหมก็เป็นได้ค่ะเด็กๆแต่ว่าในช่วงฤดูหนาวเนี่ยเราจะพบโรคไข้หวัดเนี่ยได้ ง่ายกว่าปกติถึง2เท่าเลยนะคะเด็กๆเพราะว่า อากาศนะคะมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นร่างกายของเด็กๆเนี่ยปรับอุณหภูมิไม่ทันเราอาจจะได้มีการป่วยได้ง่ายขึ้นค่ะเด็กๆซึ่งโรคนี้นะคะจะเป็นโรคที่เกิดจากระบบทางเดินหายใจค่ะเด็กๆโดยอาการของเขาเนี่ยจะมีการ คัดจมูกน้ำมูกไหลไอจามคันคอค่ะ เขาเนี่ยจะมีอาการพวกนี้นำมาก่อนนะคะเด็กๆแล้วก็จะตามด้วยการเป็นไข้ค่ะเด็กๆการเป็นไข้ตัวร้อนนั่นเองค่ะเด็กๆซึ่งวิธีการดูแลตัวเองนะคะในการที่แบบเราจะไม่เป็นโรคพวกนี้เลยก็คือเด็กๆเนี่ยจะต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์กินน้ำเยอะๆพักผ่อนให้เพียงพอค่ะแต่ถ้าเด็กๆเนี่ยได้เป็นไข้หวัดแล้วเราก็จะมีวิธีการดูแลรักษาอีกอย่างหนึ่งค่ะนั่นก็คือการรับประทานยาค่ะเด็กๆแล้วก็ เช็ดตัวนะคะเพื่อที่จะไล่ความร้อนออกจากร่างกายของเราค่ะเด็กๆแต่ถ้าเด็กๆคนไหนเนี่ยมีไข้ขึ้นสูงที่มากกว่าปกตินะคะคุณครูฟิล์มแนะนำว่าให้เด็กๆเนี่ยไปพบแพทย์ค่ะเดี๋ยวแพทย์เขาก็จะจัดยาหรือไม่ก็ฉีดยาให้เด็กๆนั่นเองค่ะเด็กๆต่อไปนะคะเป็นโรคที่2ค่ะที่คุณครูฟิล์มจะพูดถึงนั่นก็คือโรคไข้หวัดใหญ่นั่นเองค่ะเด็กๆซึ่งโรคไข้หวัดใหญ่เนี่ยเขาก็จะมีอาการคล้ายๆกับโรคไข้หวัดที่คุณครูฟิล์มได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะเด็กๆแต่เขาเนี่ยจะมีอาการที่รุนแรงกว่าค่ะนั่นก็คือเด็กๆเนี่ยจะมีไข้ที่ สูงกว่าปกติ แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะมีอาการอาเจียนหรือว่าอาการเวียนหัวเข้ามาร่วมด้วยนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นโรคที่ 3 ค่ะเด็กๆโรคที่ 3 ที่คุณครูฟิล์มจะพูดถึงนั่นก็คือโรคหัดนั่นเองค่ะ เจ้าโรคหัดเนี่ยมักมีอาการคล้ายกับเป็นไข้ค่ะเด็กๆ นั่นก็คือมีไข้ มีน้ำมูก มักไอแห้งตลอดเวลา ตาแดง จมูกแดง มีไข้ขึ้นสูงนะคะ ติดต่อกัน 3-4 วันเลยนะคะเด็กๆ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีผื่นแดงนะคะ ขึ้นตามร่างกายของเด็กๆนั่นเอง และอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเด็กคนไหนนะคะ เป็นโรคหัดนะคะ ก็จะมีตุ่มใสๆนะคะ ขึ้นในปากค่ะ ตรงกับพุงแก้มหรือฟันกรามนั่นเองค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูโรคสุดท้ายกันเลยดีกว่านะคะ เด็กๆ นั่นก็คือโรคที่ 4 ที่คุณครูฟินจะพูดถึงนั่นก็คือโรคอุจจาระร่วงนั่นเองค่ะเด็กๆ อุจจาระร่วงเนี่ยเขาจะมีอาการปวดท้อง พอเด็กๆถ่ายเนี่ยเด็กๆก็จะถ่ายเป็นน้ำเป็นของเหลวค่ะเด็กๆและซึ่งโรคอุจจาระร่วงเนี่ยเขาก็จะเกิดจากการที่เด็กๆเนี่ยรับประทานอาหาร ก่อนที่รับประทานอาหารเนี่ยเด็กๆไม่ได้มีการล้างมือเด็กๆก็ไปเล่นมาเด็กๆก็เอามือที่สกปรกเนี่ยไปหยิบอาหารแล้วก็นำเข้าปากใช่ไหมคะ ซึ่งมือของเด็กๆเนี่ยมีเชื้อโรคแล้วเมื่อเด็กๆไปหยิบอาหารเนี่ยเชื้อโรคก็จะไปอยู่ในอาหาร และพอเด็กๆเนี่ยนำอาหารเข้าปาก เชื้อโรคก็ไปเข้าสู่ในร่างกายของเด็กๆค่ะ ก็จะทำให้เกิดอาการอุจจาระร่วงนั่นเองค่ะเด็กๆ ซึ่งโรคที่คุณครูฟิล์มได้บอกไปเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการดูแลรักษาที่ค่อนข้างที่จะคล้ายๆกันนั่นก็คือเด็กๆเนี่ยจะต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์หมั่นออกกำลังกาย ดื่มน้ำให้เพียงพอ พักผ่อนให้เพียงพอ และถ้าเด็กๆเนี่ยมีอาการที่แย่ลงหรือหนักกว่าเดิมเนี่ยคุณครูแนะนำนะคะเด็กเนี่ยไปพบแพทย์ค่ะ เดี๋ยวแพทย์เนี่ยจะ นำเด็กๆเนี่ยเข้าสู่กระบวนการการรักษาที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ และเมื่อสักครู่นี้นะคะ คุณครูฟิล์มก็ได้พาเด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับโรคในฤดูหนาวไปแล้วใช่ไหมคะ ทั้ง 4 โรคเลย แต่ หลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูฟิล์มจะพาเด็กๆนะคะ มาเรียนรู้วิธีการคลายความหนาวกันบ้างดีกว่าค่ะเด็กๆ เอ๊ะ ถ้าเด็กๆหนาวเนี่ยเด็กๆจะต้องทำยังไงนะ ถึงจะคลายความหนาวได้ อุปกรณ์อย่างแรกเลยนั่นก็คือหมวกค่ะเด็กๆ หมวกเนี่ยเขาก็จะคลายความหนาวได้เหมือนกันนะ และนอกจากหมวกเนี่ยก็จะมีผ้าพันคอค่ะเด็กๆถ้าเด็กหนาวมากๆเนี่ยเด็กก็สวมผ้าพันคอเลยนะคะ เหมือนในรูปเลย และนอกจากผ้าพันคอแล้วยังมีถุงมืออีกค่ะเด็กๆ นอกจากถุงมือแล้วก็ยังมีถุงเท้าอีกค่ะ เพื่อที่จะป้องกันความหนาวที่จะเข้าสู่ร่างกาย ทางมือแล้วก็ทางเท้านั่นเองค่ะ แล้วส่วนทางตัวนะคะเด็กๆในตัวเรา เวลาเด็กๆเนี่ยออกไปเที่ยวออกไปไหนเด็กๆก็อย่าลืมพกเสื้อกันหนาวค่ะเด็กๆเหมือนในรูปเลย เสื้อกันหนาวนะคะ เวลาเด็กๆออกไปไหนเด็กๆก็ต้องสวมเสื้อกันหนาวด้วยนะคะ แล้วในระหว่างที่เด็กๆเนี่ยจะนอนตอนกลางคืน เด็กๆก็อย่าลืมห่มผ้าห่มที่หนาๆด้วยนะคะ เพราะถ้าเด็กๆเนี่ยไม่ห่มผ้าห่มเด็กๆเนี่ยอาจจะมีอาการป่วยได้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้เขาจะมีอากาศที่ค่อนข้างหนาวค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับโรคในฤดูหนาว แล้วก็วิธีการป้องกันหรือการคลายความหนาวไปแล้วใช่ไหมคะ เหมือนอย่างเช่นเคยค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูฟิล์มก็มีใบงานให้เด็กๆทำเหมือนเดิมเลยค่ะ นั่นก็คือใบนี้นั่นเอง เด็กๆเห็นไหมคะ ก่อนอื่นเลยเด็กๆก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ลากเส้นแล้วก็ระบายสีวัน วันนี้เป็นวันพุธเด็กก็ระบายสีเขียวแล้วก็ในโจทย์เนี่ยเขาก็ให้เด็กๆเนี่ยวาดลวดลายให้เสื้อใช่ไหมคะ เสื้อสเวตเตอร์หรือเสื้อไหมพรม เสื้อป้องกันความหนาวนั่นเอง เด็กๆก็วาดลวดลายออกแบบลวดลายของเสื้อของเด็กๆเลยค่ะพอเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปส่งเข้ามาในกลุ่มไลน์มาให้คุณครูฟิล์มและคุณครูอองดูด้วยนะคะ คุณครูฟิล์มกับคุณครูอองเนี่ยรอที่จะดูเสื้อผ้าสวยๆของเด็กๆอยู่นะคะสำหรับวันนี้คุณครูฟิล์มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย